แบงค์ใส่ไอ้ตัวที่มันเป็น
โอ้
บาง
ทีมเขาแบบโคตรโคตรหนาอะแบบแน่นปักอะ
ขาวบาง
โอ้ยถ้านอนมึงเงียบกูเหี้ย โอ้ยเหี้ยมึงหันตูดอยู่เพื่อโซเซ่กูอยู่โอ้พอเลย
เอาอยู่ฟังหุ่น
โอ้เฮ้ย
อุ้ย
โอ
ๆเฮ้ย
้
เฮ้ย
โอ้ย
พี่แบงค์ผม
ลูกพี่ลูกพี่
พี่ผมลูกพี่ผมลูกพี่ผม
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
โอ
โอ้
้
ย
เอาเพชรละคร
อุ้ยบอลเร็วอะ
นำไปแล้วครับเพชรละคร
เกมเร็วอะ
ภาคง่ายหน่อยตอนเนี้ยนำไปสองต่อศูนย์
เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยคือตัวเขาตี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แกยิ่งเดียว
เออเบียวคุลูโกอยู่
คนที่คือส่งคลิปมาส่งคลิปมาใน
คลาสสิกพี่ยังผมพูดนะพี่นะผมพูด
แกเดียว
ช้างอะแก
คลาสสิกนะเมื่อวานนี้พูด
ไปหาไปหาเบิ่งอหย่างวะ
พี่ฟิว เมื่อวานนี้พูดทั้งทั้งทั้งเย็นน่ะพี่แบงค์อะเมื่อวานน่ะ
แม่เลย
แล้วก็
เออพูดทั้งเย็นน่ะ
แล้วก็ steal แล้วก็
เยี่ยไม่
steal บาสอย่างเดียวเลย
กูทางข้างน้องบอกเกียวกูอะวิ่งป้องได้กูไอ้เหี้ย
โคตรซังอะ
แล้วบนอะไรบน
เหี้ย
ก็ไปหาส่งไอ้คุลูโกลงกลุ่มหน่อยอะ
เนี่ยฝรั่งหาเข้าไป
ตัว
อ่าลูกแรกไม่ลงครับ
แม่งโคตรไวเลย มุกวันนี้แม่งบีบบีบมุกว่าแม่งโคตรหัวร้อนกันอะเขาก็โคตรหัวร้อนกันเออคนนั้นอะเออ
หน้าแดง
พอเห็นเขาได้
ลูกสอง
กำเลย
เข้าไป พอเห็นได้เข้าไปใต้แป้นอะหัวร้อนเลยเพราะมันตามเพราะว่ามันตามอยู่สามแต้ม
แม่ง หน้ามะเขือเทศ
เขาได้
โอ
ลงมาแล้วครับไล่มาเป็น้หนึ่งต่อสอง
ย
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวลูกพี่โอ้ลูกพี่อยู่นู่น
นี่พี่แบงค์
เฮ้ย
เฮ้ยลง
ทางการไฟฟ้า
เฮ้ยโอ
สามคะแนนลงแล้วครับ
้
ไล่ไปนำไปเป็นห้าต่อหนึ่ง
อะไรวะ
หรือเปล่าคือหรือเปล่า
คุณหรือเปล่า
ตามลูกพี่สูงเลยตีแพ้
คือหรือเปล่า มีทำหรือเปล่า ยังไง ยังไงสามหรือไม่
จุด
สามว่าสามทัวร์
เรียบร้อย สามคะแนนบ้างลงไหมครับ
เออ
ไม่ลง rebound ได้
สาม
ตามอีกแล้ว
สามคะแนนอีกครั้งครับลงอีกแล้วครับไล่มาเป็นสี่ต่อห้าไม่น้อยหน้ากันนะครับ
ไม่ ตามมาเร็วจัง
แบงแบง
พี่แบงค์ห้าหกพี่แบงค์
แบงแบงแบง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้
ไม่ลงครับ
ลูกพี่
อะไร
โคตร
วู้
บอลได้โดยเพชรละครเพชรละคร
พี่กดลงต่ำนะเมื่อกี้อะ
ตามอีกแล้วเหรอยัง
ลูกพี่ฟอร์ด
ลูกช้างการไฟฟ้าครับวาง
โอ้ย
โอ้
ทำไปคนเดียวห้าคะแนนแล้วครับ
โอ้ย กูสร้างด่ามึง
เป็นเจ็ดต่อสี่
เหยียบแม่ง
จัด
ก็จะเจ็บเจอควอเตอร์ไอ้เหี้ย
ขอลายเซ็นดีกว่า
ปวดหลังอะ
วิเชียน
แก่เหรอเนี่ย โอ้ย
หายเพื่อนเบอร์สี่
กูเกือบโดนด่า
มาที่เบอร์ยี่สิบหกไปเบอร์สี่เบอร์แปด
อย่าสามหนึ่งนะ
ไม่เจ็ดครับ
อย่า
ไม่ลงโดน rebound ได้
สวยมาก
ไอ้แบง
เก็บแบงค์เหนื่อยเหรอ
ไอ้แบงไอ้แบงเนี่ยแล้วไวชลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราเราไวชลาไง
ไม่หมดอีกเหรอ
บุกต่อบุกต่อ shot clock เหลือสิบสองวิ
โย่ ยืนอยู่
ชูเลยแบงแบง
อุ้ย
ภูเม่นยิงไปแล้วครับ ไม่ลงนะครับสามคะแนน
น่ะ
อุ้ยน้องครับ
เฮีย น้องครับ
โอ้โห
เขียนก็วางไม่ลงครับวิเชียนยังได้บอลอยู่เบอร์ยี่หกกลับมาที่เบอร์สี่
สิ่งนั่ง อุ้ยอยากเป็นลม
มาเบอร์แปด
นี่ไงเขาจุดอยู่นี่ไง
โอ้
ยิงลงไปแล้วครับสองคะแนน
ย
ลงนิ่มๆเลย
อยากเห็นพี่ติ๋งลงอะ
ไล่มาเป็นหกต่อเจ็ด
โอ้ยพี่เจออะไรบ้างอะเตะเตะ
รออะไรอะกูหายแน่นอนอะ
ครูเม่นครูเม่นจากลมเก่า
เจ้าเหรียญตัวอะไรอะ
ชูดแบง
เฮ้ย โอ
ลงไป้แล้วครับสามคะแนนครับ จากเพชรละครนำไปเป็นสิบต่อหกเกียรติบุรีรอเพื่อน
พี่แบงค์กับเขาไม่คนละเบอร์
เบอร์ยี่หก
เนี่ยกล้องเบลอจัง
กลับมาที่เบอร์แปดไปที่เบอร์สามสิบเอ็ด
โอ้ยแขนคนยาวอะ
อุ้ยแย่งแย่ง
โอ้ย
เรียบร้อย
กล้องอย่างเบลออะอะเบลอ
ว้าว
กล้อง
ไอ้เหี้ยตามไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยตามไอ้เหี้ยตาม
อะไร ลมตีนมันดิ
รองเท้า
ฮะฮะ
ไอ้แต่นี่เหรออุ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อย
สวยพี่แบงค์
โอ้ยสวยสวย
โอ้ย
แล้วมาแล้ว
โอ้
เฮ้ยลูกพี่ผมลูกพี่ผม
โอ้ยเอาลืมถ่าย
แล้วลูกนี้ลงไม่หล่นซะละ
พี่พี่ฟอร์ด
โอ้ยเอ้ย
หน้าเลย
เพราะผมคือปากกาผิด
บอลออกครับ
อุ้ย
ไม่ใช่พี่แบงค์นะน่ะ
ยังไม่เบี่ยวอะ
ของเพชรละคร
โอ้
กล้องเฟรมเพื่อน
ตกหาย
โดนโดนนอน
ร้อย โอ้สติลแล้วมึงอะตกแล้วมันหายไปแล้วเรียบร้อยตามเท้าซื้อใหม่เลย
รองเท้ามันอยู่ข้างนี้ขวาเนี่ย
เอาแล้วไปอยู่นู่นได้ไง
กูเอามาวาง
เหี้ยแล้วก็ไม่บอกไอ้สัตว์
กูบอกเลย
ก็หาก็ต้องโดน
ซึ่งกูบอกแล้วไงกูไม่บอก
ปวดหลังแล้วอะปวดหลังจริงนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
แก่แล้วไง
อ่าลูกแรกลงไปครับ
ชุดละงอเป็นพุ่มไง
ไล่มาเป็นเจ็ดต่อสิบ
ไม่คือนั่งปวดหลังเนี่ยแม่บอกห้ามนั่งหลังงอแม่บอกทำนั่งหลังงอจะอ้วน
สองไม่ลงครับ
อวยแม่ง
ไม่ใช่
โคตรยาวอะ
จะหลังงอ
เพชรละคร rebound ได้โคเมนไป
เออโอ้ย
ปรากฏว่าแท็บเบอรินก่อนครับ
เดินทางไกล
โอ้ยหรือว่าขา
อะไรเนี่ยบาดโบก
เรียนพาบอลขึ้นมาให้เบอร์ยี่หก
โอ้ my god
กลับไปที่เบอร์สี่
อุ้ย
โอ
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ล้งไม่ลงเป็นสองคะแนนไล่มาเป็นเก้าต่อสิบ
เยี่ยมหมุนโคตรสวย
ทำไมตาไปทำงานวะ
โอ้ยครู
บูเม่นพาบอลขึ้นมา
อะไร
ฟาวล์
ปวดไหล่เก้า
บูเม่นส่งบอลให้กับเบอร์หนึ่ง
โอ้ยพี่แบงค์
พี่แบงค์ผมพี่แบงค์ผม
โอ้ย
เบอร์หนึ่งยิงเองครับ
เฮ้ย โอ้
ลงไปเป็นสิบสองต่อเก้า
โอ้โห
เหลือเวลาอีกสองนาทีห้าสิบห้าวิใน quarter แรก
ผมเชียร์เนี่ยโค้ชผม
มึงอายอะไรวะ
โค้ชผมโค้ชผม
เออมึงอายอะไรวะ
วิเชียร
คนที่ต้องอายคือพี่
อ่
จ่ายเพื่
แบงค์ไม่ใช่
า
อน
เราเว้ย
เบอร์ยี่หกยิง ไม่ลง
อุ้ย
สวย
เพชรละคร rebound ได้
โอ้ rebound เก่ง
จ่ายให้โคเม่น
ไอ้กูไม่เกี่ยว
เอ
ที่เขา
ไม่ไม่ เออ
อะไร ฮะ
shot clock เหลือสิบหกวิ
อะไรนะงง
ฮะฮะ
เหี้ยอะไรกัน
เหี้ย
งงเลย
ไอ้เหี้ยกู
ไปครับ
กูก็งงอ่ะเฮ้ย
อุ้ยหยุด
เอ้า
เฮ้ยก่อนพี่ก่อนเรียบร้อย
คมคมอ้าวเงียบ
อ้าวโอ้ย
โอ้ยสวยมาก
อุ้ย
ไม่ทาเวลเหรอ
เบอร์ยี่หกของ
โอ้ล้มล้มล้ม
ไม่อะไรอะโอ
ของเชียนแต่ก็ถูกตัด้บอลได้โดยเพชรละคร
สวย เอาเลย
เอาออเดอร์วิ
ได้ยิงสามคะแนน
เอาเลย
แบงแบง
โอ้ ย
โอ้
ยิงไม่ลง
ออก
อะไรวะ
โอ้เหี้ย
นี่ก็ทำตัวเอง
ลูกไกลลูกไกลเลยนะ
ทำข้างหลังเขาสกรีน
เชียนยิงไม่ลงครับ
โอ้ย
สวย
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ยพี่
เลย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
โอ้ย โอ้
โอ
โอ้ย้ อ้าว
โอ้อ้า
สวยพี่แบงค์สวยพี่แบงค์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ได้เหรอ
สามสาม
ไอ้เจ้าเฟรมเฟรมเป็นไง
โอ้ย
โอ้
เร็ว
ย
นำไปเป็นสิบสี่ต่อเก้า
ยังไม่ทำ
วิเชียร จ่ายเพื่อน ลองดูสามคะแนนบ้าง
โอ้
ไม่ลง เบอร์สิบสี่ของ
ชาตินี้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้สปินเลย
ไอ้เพชรละค ส่งมาเบอร์แปดเบอร์แปด
ชุด
ไม่ลง
เข้า
โอ้ย
ไม่
ไม่ลงครับ
อ้า
โอ้ย
เก็บบอล
ว้ายได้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 
อยู่ในมือของ
อุ้ย
อาเพชรละครอยู่ที่เจ้าเฟรม
สามเลยเอา หลังหลัง
เฟรมขว้างไม้เพื่อนเบอร์แปด
โอ้โหพี่เมน
เล่นต่อเล่นต่อครับ
อ้า
มือถือ
ก็ตีนนะว่าหมด
โอ้
แต่พิ้วนะเว้ย
เออ
ว่าไม่ได้
เออ ไอ้ปูแม่งตัวเท่าเขาแถมแม่งเท่าเขาเลยแม่งตัวตัวเล็กกว่าเขาอีก
แต่กูไม่
เออ
เนี่ยเขา
แพ้
แม่งดัน
ก็ทำมือแม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
แม่งขับกูไป
มีใครบ้างมึงดูดิ
เออ กูไม่มาอยู่บีไงก็เลยมาอยู่
เออ
มันเป็นคำตัดสินของโค้ช
มึงอีกคนนึงก็ไม่ค่อยอยากไปที่ไหน เออ
อยู่แล้วสบายอยู่ดีกว่าวะไอ้เหี้ย
เร็ว
ไม่ต้องค่อยทำอะไรง่ายลงไปห้านาที
ตอนแรก ไม่ไง
เนาะ
พวกกูแบบอยากเรียนรู้ตัวเองไง
กูเรียนรู้ตัวเองได้
บินแบบไม่ต้องเรียนรู้ตัวเอง
เรื่องคำเหนาแก
ใช้ปีกเดินไงใช้ปีกของตัวเองบินไง
ใช้กูใช้ปีกเดินมา
โอ้ยพี่แบงค์โอ้โห
มึงอ้วนยังบินไม่ขึ้นมึงอะ
ไม่รู้จักนกที่เดินมาที่สุดเหรอไอ้สัส
เฮียนี่ก็ดอกเทศเหรอไอ้เฮีย
ไม่พาบอลมาแล้วยิง
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย ฮะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่ต้องผมเห็นนะผมสี่ตายแล้วเนี่ย
แต่มือเอ้ยทักทายเอ้ย
ฮ่าหายฮ่าหาย
เฮ้ยแบงค์แบงค์
อุ้ย
โอ้ยลูกพี่ผมลูกพี่ผมอุ้ยโดน
โอ้ย
อ่า
อ๋อทำเอาเหรอ
พี่แบงค์เก่งมาก
สีดำนำใช่ไหม
มัน